ปริญญาตรีนี้ หนูขอมอบให้พ่อนะคะ
ลูกหมูคนเก่งของพ่อ
1 2 3
ทำไมรุ่นเดียวกันแต่หน้ามันแก่กว่าหนูแล้วลูก
พี่หมูเขาเรียน8 ปีอะครับเรียนไปทำงานไปไม่เหมือนผมกับพี่หยกที่คุณแม่ส่งเรียนตลอด
พ่อเป็นเด็กเลี้ยงควายลูกโกยขี้ควายช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ค่ะแม่
Lovely Family TV
พ่อหนูจบการศึกษาแล้วนะ
เหรอลูก
ใช่จ้ะ
ยินดีด้วยนะคนเก่งของพ่อ จ้าจ้า
สวัสดีจ้ะพ่อ
สวัสดีจ้าลูก คุณออม
เดี๋ยวยอมแม่ ไหนล่ะใบปริญญาบัตรแม่อยากเห็น
อยู่ในรถค่ะแม่ชุดครุยก็อยู่ในรถ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เออแม่ แม่อยู่ที่นี่ไม่ลำบากเหรอ
หืมเดี๋ยวถ้าแม่ลำบากจะส่งเราเรียนจนจบได้ยังไง
ก็เป็นห่วงแม่
แม่ไม่ลำบากหรอกเป็นผู้จัดการรีสอร์ทสบายจะตาย ถ้าจะลำบากต้องนู้น ไอ้เสิร์ชไอ้คนเลี้ยงควายวันๆมันอยู่แต่กองขี้ควายตากแดดตัวดำเฮ้ยเป็นแม่แม่ทำไม่ได้หรอก
แหมคุณนายจุ๋มมาทำงานไม่กี่ปีซีกับคนเลี้ยงควายซะแล้ว
ใครบอกแม่ไม่ได้ซีกับไอ้คนพวกนี้หรอกแม่แค่รู้จักมันเฉย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆไม่ต้องยกมือไหว้มันก็ได้มันเป็นแค่รปภ.
ป้าจุ๋มฉันทำงานมานานกว่าแกนะ
นานกว่าแล้วทำไม ตำแหน่งของฉันสำคัญกว่าตำแหน่งแกถ้ารีสอร์ทนี้ต้องไล่คนออก แกจะต้องเป็นคนตกงานคนแรกไม่ใช่ฉัน
พ่อ
ลูกหมู
สวัสดีจ้ะพ่อ
สวัสดีจ้ะลูก
นี่หนูเอามาฝาก
เก่งมากเลยลูก
โยกเอ้ยแทนที่จะเอาผ้าคล้องคอมาเลยถ่ายรูปไม่สวยเลยเนี่ย
ก็ตอนแรกคิดว่าเตรียมแล้วแต่มันลืมหยิบมาค่ะแม่
พี่หยกยาบำรุงสมองอะกินให้มันตรงเวลาบ้างนะพี่บีมเขาก็บ่นว่าไม่ไหวกับพี่เพื่อนร่วมรุ่นเขาก็ลาออกกันหมดเพราะพี่คนเดียวแหละ
หืมเดี๋ยวพูดเกินไปแล้ว
ไม่เกินไปหรอกจะมีก็แค่พี่พีทคนเดียวแหละที่ทนได้ ไม่รู้ทนไปได้ยังไง
เดี๋ยว
เหลือน้องเพชรตัวเดียวเหรอพ่อ
ใช่ลูก ตัวอื่นพ่อก็ขายไปหมดแล้ว
ขอบคุณนะคะพ่อ
เรื่องอะไรลูก
ทุกเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อทำให้หนู ขอบคุณนะคะพ่อ
พ่อต้องทำเพื่อหนูอยู่แล้วลูก
ปริญญาตรีนี้หนูขอมอบให้พ่อนะคะ
ลูกหมู คนเก่งของพ่อ
พ่อไปถ่ายรูปกับน้องเพชรกัน
เอ๊ะ มีคนมาถ่ายรูปรับปริญญาด้วยเหรอเนี่ย
1 2 3อีกรูปหนึ่งค่ะ1 2 3เพชรยิ้มด้วยเพชร1 2 3วู้
นั่นมันพี่ลูกหมู พี่ที่อยู่คณะเดียวกับเราเลยพี่หยก
จริงด้วย มีพ่อเป็นคนเลี้ยงควายเหรอเนี่ย
ลูกไอ้เสิร์ชคนเลี้ยงควายจบปริญญาตรีด้วยเหรอเนี่ยแปลกดีแฮะ
พี่หยกยืมผ้าคล้องคอพี่ลูกหมูสิจะได้ถ่ายรูปสวยๆ
เออจริงด้วย ลูกหมู
พี่ลูกหมู
ลูกหมูทางนี้
พี่ลูกหมูพวกเราเอง
ลูกหมู
พี่ลูกหมู
เอ๊ะใครเรียกหนูอะลูก
หยกเอง
เดี๋ยวเอง
ยกเดียว
ใครอะลูก
เพื่อนหนูที่มหาลัยค่ะพ่อ
ลูกป้าจุ๋มเหรอ
พ่อหนูไปหาเพื่อนก่อนนะ
จ้าลูก เพชรเป็นอะไร
สวัสดีค่ะ
อย่า
ลูกหมูยืมผ้าคล้องคอหน่อยสิ
ได้
เดี๋ยวก่อน
ทำไมล่ะคะแม่
หนูไม่เหม็นขี้ควายเหรอลูก ถ้าจะเอามาคล้องคอ หนูจะไม่เหม็นเหรอลูก
จริงด้วยค่ะแม่หนูไม่เอาดีกว่า
ป้าคงเป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่นี่ใช่ไหมคะ
พี่ลูกหมูจะพูดอะไรนี่แม่ผมนะ
เปล่า แค่ถามดู
จะถามทำไม ถึงฉันเป็นผู้จัดการรีสอร์ทแต่ก็ยังดีกว่าพ่อของแกที่เป็นแค่เด็กเลี้ยงควาย
อะไรกันคะ หนูยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ทำไมต้องมาว่าพ่อหนูด้วย ถึงพ่อหนูจะเป็นแค่คนเลี้ยงควาย แต่ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ
ชิ เออเดียวทำไมรุ่นเดียวกันแต่หน้ามันแก่กว่าหนูแล้วลูก
อ๋อ พี่หมูเขาเรียน8 ปีอะครับเรียนไปทำงานไปไม่เหมือนผมกับพี่หยกที่คุณแม่ส่งเรียนตลอด
ทำไมเหรอเดียว พี่ทำงานไปเรียนไปมันผิดตรงไหน ยังไงพี่ก็จบปริญญาตรีเหมือนเธอ
นี่ลูกหมูฉันเลยสงสัยจริงๆเลยพ่อเธอเป็นเด็กเลี้ยงควายแบบนี้โอกาสทางสังคมก็ไม่มีเธอจะไปทำงานอะไรหรอ
โอ้ยพี่หยกก็โกยขี้ควายขายไงไม่เห็นจะยากเลย
พ่อเป็นเด็กเลี้ยงควายลูกโกยขี้ควายช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ค่ะแม่
หัวเราะอะไรกันเหรอคะ ดูท่าทางสนุกจัง
ใครเหรอคะแม่
นี่แหละคุณออมเจ้าของรีสอร์ท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะคุณออมคะ
คะ
ป้าเห็นคุณออมแพ็คกระเป๋ารีสอร์ทขายได้แล้วเหรอคะ
ค่ะ ขายได้แล้วค่ะป้า
ขายให้ใครเหรอคะคุณออมเจ้าของใหม่เขาคือใคร
ก็นี่ไงคะเจ้าของใหม่ ยืนอยู่ตรงหน้าคุณป้านี่ไงคะ
พอดีคนเลี้ยงควายเขาซื้อมาเป็นของขวัญรับปริญญาให้หนูนะคะ
คุณออม
ลุงเสิร์ช สวัสดีค่ะ หนูมีเรื่องจะมาปรึกษาหน่อยค่ะ
เรื่องรีสอร์ทบ้านสวนเด็กยิ้มหรือเปล่าครับคุณออม
ใช่ค่ะ
พอดีลุงได้ยินที่ตลาดเขาคุยกันว่า คุณออมประกาศขายรีสอร์ทเหรอครับ
ออมพยายามแล้วค่ะ แต่มันไม่ไหวจริงๆ ออมไม่มีทุน ไม่ทราบว่าลุงเสิร์ชสนใจไหมคะ
ลุงก็ไม่อยากให้ที่ผืนนี้ตกเป็นของคนอื่นหรอกนะ แต่ถ้าลุงจะซื้อ ลุงก็คงต้องขายควายออกไปบางส่วน เพราะลุงไม่มีเงินสด
ถ้าที่ผืนนี้กลับมาเป็นของลุง หนูจะดีใจมากเลยค่ะ
ลูกหมู พ่อมีของขวัญรับปริญญาให้หนูแล้วลูก
สวยแล้ว
พวกคุณคงรู้ชะตากรรมแล้วเนาะ
งั้นเดี๋ยวออมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
สวัสดีค่ะคุณออม
อ๋อ ออมขอฝากลุงรปภให้ทำงานต่อที่นี่ได้ไหมคะ ลุงเขาเป็นคนดีค่ะ
ได้สิคะ
ขอบคุณค่ะคุณลูกหมู
ขอบคุณครับ
ไปค่ะลุง
ลูกหมู แล้วป้าล่ะ
ใช่ แล้วแม่ผมจะได้ทำงานที่นี่ต่อหรือเปล่าครับ
ป้า ลูกเรียนจบแล้ว พาลูกไปสมัครงานที่อื่นนะ พวกเธอก็เหมือนกัน อย่าเป็นภาระของแม่ให้มากนัก และที่สำคัญ จงมีแม่เมื่อพร้อม เชิญค่ะ
หัวเราะไม่ออกเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน